อ้าวพี่น้อง หลังจากทำงานกับพ่อกับแม่มาอย่างหนักหน่วง เดี๋ยวนี้ถึงเวลาของนางจะต้องมาชำระล้างร่างกายพี่น้อง <laughs> ถึงเวลาแล้วพี่น้อง หลังจากพาพ่อพาแม่ไปเฮ็ดธุระ
น่าไปเก็บของงานไป
ไปทำความสะอาดเฮียน
เห็นตะปู
ว่าบ่ได้พี่น้องตอนไปทำความสะอาดเฮียนป๊าดเรียนหยอกกับเมียจนจนจนเลย เมียเต็มโตเลย
แม่
ก็ถึงเวลามาอาบน้ำแล้ว เอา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  เอาเฮ็ดหยังเอาเต็มที่เต็มที่เอาเอาเอาเต็มที่เลยเออเพชรน้อยเอ้ย ว่าเพชรน้อยพี่น้องตั้งฉายาให้ว่าว่าเพชรน้อย เออเอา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 เฮ็ดจังไหนเออเต็มที่เออ เออหน้าก็หัวเด้อลูกเด้อ เต็มที่เลย เอาอ่าเน่เน่เน่อย่าไปหัดใส่น้ำน้ำที่เขาหัวน่ะนะ เออพี่น้อง เอาเอา เอาเต็มที่
แม่นบอกคนมาคนว่าจังไดล่ะ
อ่ะอ่าน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะนอนเล่นเร็วนอนเล่นนอนเล่น เอาเอาเต็มที่เลยวันนี้ เอาโอ้ <laughs> อ้างว่าดีป้าป่าพอนะ เอาเต็มที่เลยลูกเอา มองมาเลยเลยพี่น้อง <laughs> อาบน้ำเราค่อยไปแต่งตัวแต่งตัวแล้วก็ไปเรียนกอไก่กอไก่หัดพูดนะลูกนะ อืมเอา คนแม่มันก็คุยโทรศัพท์อยู่เด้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  เอ้เอาเอา เอาเอา เอา เอ๊ะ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 เอาให้เจ้าไหนบัดไป เอา เอา เออมาเอาเอา เบิ้งเบิ้งเบิ้งจัดการคนกันนะ อืม
ตายปานนั้นเบิดหลายปานใดล่ะ
ลองดูพี่น้อง มันมีความสุขกันขึ้นเลยพี่น้อง นี่เอาทำมานี่ อี อี ยี อี เต็มที่เลยใช่ไหม เต็มที่คือจุบจุบจุบ เอาปากปากจนสั่น เฮ้ย เอ้ยก็เอ้ยก็ไก่ พ่อจ๋า พ่อจ๋าเอ้ยดู อู้ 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 จะ โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลยเออสวยโอ้ย ทำนี่ทำนี้เอาเอาเอา เอออุ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย สวยจังเลยเอา เอาดูดิ โอ้ยจะกับอินเดียเลย นี่ก็สาวอินเดียโอ้โห เอาเอาเอา
คนได้ซอยแม่อยู่บ่ล่ะ
เอาเอา เอาเอา เอา เอา จึงนี่จึงนี่จึงนี่จึงจึงนี่จึงนี่จึงเออเออเออทำเลย เออทำเลยเอา ทำเลย เออดูดูเออเออเออ เออเออเออ ดู ดู เออ อุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่น้องมันเล่นกล้องนะพี่น้อง มันเล่นกล้องกับลุงป้านาอาเพิ่นเอา เอาเล่นกล้องเอาใกล้ๆเลยเอา เอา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 ก้มลงบ่ก้มลงบ่เอา เอา เอาพี่น้องเว้ย อืม เอา เอานี่ อืม เอาเอา อืม อืมเฮ็ดหยังบัดนี้ อืม โอ้ ไม่อยากได้ใส่หัวเลยพี่น้องบัดนี้ เอา จังไหนเจ้า เฮ้ยเป็นอินเดียไปเลย เฮ้ย
พี่น้องคะบัดนี้สิพากันไปใส่ละเฮาบัดนี้
เซเว่นครับเซเว่นครับ
ว้า
เออมีเงินบ่ล่ะไปเซเว่น สามวันสิบ่ถูกเขาเลยนะเซเว่นน่ะมีแต่ของแพงๆไปตลาดนัดพ่อ เออน้ามานาหุ่นมานาก็นั่งอยู่ตัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เอานี่เอาเอาอันสามวันให้ผู้ละยี่สิบ
โอ้ โอ้
อ่ะ
ขอบคุณครับคุณนะโอ
อ่ายี่สิบ้บาทไปซื้อขนมเด้อ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับให้คนละยี่สิบ อันนี้ก็ยี่สิบ
โอ้ประวัติเนี่ยจ้ะ
เออ ประมาณยี่สิบ
โอ้ ยประวัติยี่สิบวันนี้แม่แบ่งง่ายๆเลยขอบคุณค่ะ
ให้มาหน้าหน้ายี่ ให้มาหน้ายี่สิบ
โอ้น่ะเออประวัติต้องแบ่งสีหยังคะ
เอ้ยพอเราประวันกันเลย
บอก
เออ
บอกบอกอันนั้น
ประวันนานพูละ คนละยี่สิบบาทพอ
ไปหาสิบบาท
บ่เห็นเรื่องเห็นงานก็ได้เงินคนละยี่สิบคักอยู่ดอกนะ
เอามาร่วมกัน
บอกมันนี่พาที่มาไปปล่อย
อืม พาไปปล่อยผีพี่น้องค่ะ
จักบาท
บอก
แปด
กำลัง
ร่วมกันสามใบเป็นหกสิบหาร่วม
ออกตลาด
ดีทำเอฟซีนี่ให้เอฟซีบอกว่า น้องมดจะให้พี่วันจักบาทเนาะแบ่งหยังเนาะบอก
บ่แล้วก็เบิดแล้วให้เด็กน้อยเบิดแล้วให้ซ้ำนั่นแหละ พี่วันบ่มีโควต้านี่ให้เด็กน้อยพี่วันใหญ่แล้ว
พี่วันใหญ่แล้วว่าซั่น
เออให้ให้เด็กน้อยแล้วคนละยี่สิบเด็กน้อยหาเงินบ่ได้เนาะเฮิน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 
นิดหน่อยหาเงินบ่ได้
เฮินมาหน้าน้อยได้สะ
บ๊ายบายมาหน้าหน่อยจักบาท
ยี่สิบมานาค่ะได้ อีลาสิกินยังสะ
พูดนะ
อีลามานาสิกินยังอ่ะดูดูดูประวันจำไว้เด้อเด้อ
จับจุดสาม
เห็นเด็กน้อยได้ก็อยากได้น้ำย่านลื่นเด็กน้อยประวันก็ได้โทษละ
ถึงว่าเห็น
คนละยี่สิบพอ
อืม
ไม่ทำงานทำการได้เงินยี่สิบมาเล่นก็ได้เงินโอ้ยจางเป็นแท้อุ้ย เสียวดากเทดิอืม อ๋อ โทษมานะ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 สิพากันนั่นออกไปตลาดพี่น้องคะตลาดข้ามาหวนเนี่ยไปเปลี่ยนแก๊สแน่แก๊สน้อยๆเนี่ย ว่ามีแก๊สเห็ดกินข้าว เออ
ลี่
สาวมนเหลือยี่สิบพี่น้องเงินร้อยหนึ่งแจก
ลี่จะ แล้วเหมือนทำแบบ
แจกเด็กน้อยจะคนมาหน้าน้อยยี่สิบ
ยักบาทละมีเยลลี่ลูกด้วยแม่อันละ
แปดสิบบาท เหลือยี่สิบ
ไม่
จักบาทนี่นะ
บาท
ประวัติจะไปซื้อน้ำเต้าหู้
ที่ปะ
ฮานา
ประวัติก็ยังได้เหมือนกันประวัติไปซื้อน้ำเต้าหู้
ประวันก็อยากได้ซ้ำมานี่บัตรชาร้อยหนึ่งมานี่สิมีเงินซื้อพักบ่ละบานี่เหรอ
บ่มีข้าวกระเสือ
เอ
นะ
อ
แย่งเอาเลยค่ะมันมาแจกเสื้อแย่งเลย
อ่า โทษ
นี่ครับยี่สิบบาท
มานะ
นี
ผมจะไป่ซื้อเยลลี่
อีหลาสิกินยังลูก
ครับผมแม่นครับ
อ่า
เอาของแม่ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม
ทุจ่ายยังลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะอย่าสวัสดีค่ะสวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ อ๋ออยากกินนม
อยากกินนม
อยากกินนมอุ้ย
จุกจุกนมมาข่าวลั่นแก๊สซะก่อนเอาแก๊สไปทิ้งไว้
คุณ อยากกินนม ใช่อยากกินนมบ่
อืม
<laughs> โอ้หิวนมแห้งเอาบ่ได้กินนมแต่มื้อเที่ยงผู้ใด
คุณน่ะ
นอน เออ
เขาขาย
โอ้ยหัวเหม่งหัวเหม่ง
เหลือบตา
เออ
หัวเหม่งหิวนมพี่น้องค่ะ
เหลือบตาเหลือบตา
เหม่งน้อยก็หิวนมหิวนม
ตา ตาบุตรบอลมันสิมีมันสิมีเยลลี่ลูกกับตามีเอาเป๋า
เอ อเอาหิบกินหิบกิน คนพี่น้อง
มีคือบ่ใส่ เป๋าค่ะ
กระเป๋ายังเกาะ
เป๋านี่เด่น
กระเป๋ามี
เออ
ใส่ได้ป่ะของเจ้าใส่ได้ป่ะล่ะ
เออ
ใส่ได้ป่ะ
บ่มี
เอ้ยพี่น้องค่ะพ่น คักเทแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้
แม่สองอัน
อืมพ่น
เนยอยังพอได้เลยเนยเลยเลี่ยนมาเนี่ยกูเอานมมาให้วะเนี่ย
ธรรมชาติ
เอ้า
จักขวบล่ะจัก
กองเดียวเอง
เนยจะขวบเลยบอกมึงเลย
ปีล่ะ เพิ่นว่าสิบ อืมเพิ่นว่าสิบขวบ เพิ่นคนน้อยกินนม อื
ไอ้ยังกินนมหลายกว่าหนึ่งอีกเด้อ
ม
ก็กินนม
เออ กินแล้วแหละอยากก็ได้
พ่อปากลากินเหล้าว่าพ่อปลานะ
เพิ่นเพิ่นรับหูรับตาลมพัดตาเพิ่น ตะลุโตนเนาะพี่น้องข้างหน้าบ่นั่งได้เห็นไอ้นั่งข้างหลังก็อยากนั่งนำพากันนั่งข้างหลังพี่น้องค่ะข้างหน้าจักมีแต่เพียงมีแต่ผ้าห่มเต็มอยู่ เออ เพิ่นเอ้ยเนาะ
ว่าหวานอยู่เหรอ
สิเพิ่นปวดล่ะ
อืม
นี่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 
หุ่นทนทาง
มองนี่มองนี่ มองนี่เป๊ะเป๊ะ
นี่พี่น้องมองมองเขาเติมแก๊สนี่แหละพอลงมาโจเมาโจเมา
ว่าเขามาเราคือไงแต่ในนี่เนาะ
อืมง่ายคักคุณนะมองเติมแก๊ส
เดี๋ยวเบิ่งก็ยังว่ามันธรรมดา
แมนนี่นี่มาโจเมาเร็ว
เขามา
ลงหรอก
ๆนี่เด้
ทั้งเติมแก๊สนะ
คนใส่แมสพ่อก็ได้
ใส่เม็ดก่อนใส่เม็ดพิษอันบ่
อืม เอาไปเลยพ่อยกขึ้นไปเลย
อันบ่
อ้าว
เอ้ ยพิษอันพี่น้อง
อืม ไปบัดนี้
ให้เพิ่นหันเอาให้เติมเอา
แก๊ส
บ่มีแนวหันอยู่เฮือน
หันออกได้บ่ เออคือออกง่ายแท้นะ เอาวันเขาคือออกง่ายแท้
สงสัยเพิ่นสินานเขาบ่แน่นมั้งคะ
โอเคโอเค
ข้างนอกคุณนะเย็นเนาะ
เออ
แม่นมาทามาเขาก็แวะเอาอยู่พุ่นจ่ายเงินอยู่พุ่นร้อยยี่สิบบาท
แน่
เมคือดี้คือดีใจแท้เนาะ
เจอกันอีกแล ว เออ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่หลังรถหน้ารถบ่ขึ้นเลยเห็นว่าพี่พัน
อ่า
อยากอยากเล่นน้ำอ้ายเพิ่นนั่นเนาะเอ
วนหน้า
อเอิ้นเอิ้นเด้อเอิ้นเอิ้นเอิ้น
เดี๋ยว <laughs> อยากลง
เอออยากลงพี่น้อง
นู่นนู่นแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว ไหน ได้ยังแน่
อันนั้นตัวหู้ของข่อยเด้อตัวมีเครื่องอ่ะสองถุงอ่ะ
เลย แม่กล้องวงจรจับเจ้าอยู่เด้นี่
อ้าว
อันนั้นข่อยได้เก้านาทีเนาะเอาต้องท้ายครบสิบกว่าแล้วข่อย
มามามาถ่ายไม้ค่ะ มาถ่ายไม้โอ้
เออ ป้าจะได้หยังมาทำมาปีพี่น้องเพื่อนน่ะ เออลูกข่อยกับสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง เพื่อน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 เกลือเต้น มันอยากกินน้ำแม่นั่นน่ะอันโอเลี้ยงบ่นี่
ได้บ่ได้เฮ็ด
อ่าโอเคพี่น้องไปเอาเมียมันนี่พี่น้อง
จังเท่าไหร่
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์สวัสดีค่ะเร็ว bye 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 ปะวัน bye bye โอ้ยเนาะ